2. โสภณวรรคหมวดว่าด้วยผู้ทำบริษัทให้งาม 1. ปริสาสูตรว่าด้วยบริษัท 211 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้เป็นผู้ประทุษร้ายบริษัท บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. ภิกษุผู้ทุศีล มีธรรมเลวทราม 2. ภิกษุณีผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม 3. อุบาสกผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม 4. อุบาสิกาผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล เป็นผู้ประทุษร้ายบริษัท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้เป็นผู้ทำบริษัทให้งาม บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. ภิกษุผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม 2. ภิกษุณีผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม 3. อุบาสกผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม 4. อุบาสิกาผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แลเป็นผู้ทำบริษัทให้งาม ปริสาสูตรที่ 1 จบ